สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดปิดท้ายในเรื่องของการ DIY เพราะว่าแอมหลอดนะครับ FU-50 เสียงที่เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เปิดไตเติลไปนะเป็นเสียงจากการ เปิด FU-50 ที่เปลี่ยนหลอดแล้วนะครับผมเปลี่ยนหลอดเป็น GU-50 เป็นของรัสเซียนะครับเป็นหลอดนี้FU-50 เนี่ย ผมฟังได้สัก 2-3 วันมั้งแล้วก็สั่ง GU-50 มาเปลี่ยน คือประสิทธิภาพของหลอดนะครับเวลาเราเปิดนานๆเนี่ย ตัว FU-50 เนี่ยมันจะมีอยู่หลอดนึงหลอดเนี้ยที่ผมมาร์กเป็นรูปดาวดำเนี่ยนะครับ มันดับไปเองครับคือ อาจจะเกิดมาจาก เขาเรียกว่าอะไรคุณภาพ ที่ การผลิตหลอดนะครับ มันไม่เหมือนกันเนาะแล้วเวลาเขาขายเราเขาส่งมาให้เราอ่ะก็ เขาคงไม่ได้แบบทดสอบอะไรมากมายนะอันนี้เราเข้าใจแล้วก็ทำใจไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละว่า เวลาเรา DIY งานพวกเนี้ย ที่ส่งมาจากจีนนะครับอันนี้จะไม่อวยไม่อะไรก็คือพูดตามความจริง เราต้องทำใจไว้ระดับหนึ่งนะครับว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสคือเครื่องเสียงหลอดนะครับมันสนุกตรงนี้แหละครับ มันมีการ เปลี่ยน นะอัพได้เปลี่ยนได้ แก้ไขได้ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ตรงนี้จะไปซีเรียสมัน แต่สิ่งที่เราได้ก็คือโดยส่วนตัวผมนะผมย่อหนังสือ เป็น10เล่มเลย ที่ผมอ่านอะ มาทำตัวเนี้ย แล้วมันจบเลยคือ เอาจริงๆนะหนังสืออะก็ได้ไม่ได้อ่านละเอียดหรอกแค่มองแบบผ่านๆเปิดผ่านๆเพราะว่าหนังสือทั่วไปที่เขาทำขายกันนะสุดท้ายแล้วเขาก็ทำโครงงานออกมาเพื่อให้เราซื้อหรือว่าทำตามนะครับซื้ออุปกรณ์เขา ก็อ่านทฤษฎีของเขาก็จะมีไม่กี่บทหรอกครับไม่เท่าไหร่ สู้เราไปเปิดใน Google นะดูในพวกวารสารของต่างประเทศนะครับ ถ้าใครมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษหรือว่าไปดูในคลิป YouTube ในช่องที่เขาแบบ สอนก็ได้ครับ อันนั้นอ่ะผมว่ามันจะได้ความรู้แล้วก็ได้เห็นอะไรมากกว่า นะครับ แต่หนังสือก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะก็คือทำให้เรารู้ในเบสิกนะครับให้เรารู้จักว่าหลอดสุญญากาศมันอะไรเป็นยังไงมันคืออะไรเงี้ย ผมก็จุดเริ่มต้นก็มาจากตรงนั้นแหละแล้วก็ ซื้อ preamp นะครับของ มาจากจีนนั่นแหละออกมาแล้วก็มันไม่ถูกใจ พอมาวัดสัญญาณจริงๆแล้วมันก็เพี้ยนจริงๆในชุด preamp ชุดนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ปีหน้านะครับ ต้นปีนะผมจะเอามารีวิวให้ดู preamp ที่ซื้อมาแบบ ไม่กี่ร้อยครับ ใช้ หลอด 6J1 มั้งหรือ6เนี่ยประมาณนี้แหละ เอามาลองดูตอนแรกผมจะเอามาต่อกับ เครื่องเล่น CD นะครับอยากจะมาทำเป็น line amp นะให้เครื่องเล่น CD มีสัญญาณ output ที่สูงขึ้น นะครับ ก็เวลาเจอปัญหามันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบอยากเรียนรู้นะครับอยากรู้จักมันมากขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็น ลองทำ ชุด kit ดูอย่างเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นชุดนี้นะครับพูดให้ฟัง เรื่องราวมาเป็นแบบนี้ ได้ความรู้เยอะนะครับที่ผมทำ ชุด kit ชุดนี้ ก็ส่วนหนึ่งก็ทำได้ความรู้ตัวเองด้วยแล้วก็แบ่งปัน ขั้นตอนการทำ เทคนิคนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆเพื่อนๆที่สนใจก็อาจจะได้รับประโยชน์นะใครสนใจทำ แล้วผมทำอะไรกับแอมตัวนี้บ้างผมฟังมาระยะนึงแล้วครับก็ คลิปเสียงส่วนหนึ่งผมอัพ ไปไว้ใน ไปโพสต์ใน Facebook ในกลุ่มเพื่อนอะไรนะ DIY เครื่องเสียงหลอดและเครื่องเสียงในบ้านเนี่ยใน Facebook ก็ ใครอยู่ในกลุ่มหรือว่าสนใจอยากฟังเสียงก็เข้าไปตามใน Facebook ได้นะ คือ ใน YouTube ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ได้นะครับเดี๋ยวจะโดนนะครับ ก็เลย ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับหลอด GU-50 เขาจะมีหัวจุก ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างกับ FU-50 ตรงนี้ จะเป็น ผมไม่รู้ว่าเขาทำหัวจุกแล้วก็ติดเพลทเป็นเพลทอลูมิเนียมตรงนี้ทำไมนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่านอกจาก อัพเปลี่ยนหลอดแล้วนะครับจะเรียกว่าอัพไม่ได้เพราะมันน่าจะ เป็นตระกูลเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามันคนละค่าย GU-50 นี่ของรัสเซียนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ใต้ ข้างในเครื่องให้ดู จุดที่ผมแก้ไขนะครับคือ วงจรของ ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ตัวคาปา Input นะ ตัวนี้นะครับคาปาตัวแรกของ 5U4G เนี่ย นะครับตัวที่2เขาใช้ค่าเดียวกันเลย150ไมโคร450โวลต์ ซึ่งจริงๆแล้วตาม Data Sheet ของ 5U4G เนี่ยนะครับ มันไม่น่าจะเกินนะครับตัวแรกนะไม่น่าจะเกินเต็มที่เลยประมาณ40ไมโคร นะ ผมก็เลยไปค้นวงจรที่เขาทำกันพวก KT88 EL34 อะไรเงี้ยนะครับวงจรดังๆมาดู ทุกวงจรนะครับส่วนมากหลัง 5U4 นะครับเขาใช้ไม่เยอะนะครับ บางคนก็ใช้2ถึง10ไมโครประมาณนี้ครับ ผมก็เลยเปลี่ยน นะ อันนี้ตำราจะมีประโยชน์ตอนเกิด ความสงสัยนี่แหละครับว่าเฮ้ย ทำไมของเรามัน เขาทำมาอย่างนี้ แล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งที่สัมผัสได้จาก การใช้นะครับเวลานั่งเปิดเครื่องเงียบๆเนี่ย มันมีเสียงมาจาก 5U4 ครับ มันมีเสียงเบาๆออกมา ก็เลยรู้สึกผิดปกติ ครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว พอดีใช้คาปาตัวนี้นะครับ ได้มา10ไมโคร550โวลต์ ก็เลยใส่เข้าไปแทนตอนแรกมันเป็นตัวเหมือนแบบนี้ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจะรู้ว่ามันใช้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วมันใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็วัดไฟดู วัดไฟทั้งหมดนะครับตาม ตำแหน่งวงจรเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย ตอนนี้ไฟอ่ะค่อนข้างจะนิ่งนะครับคือซ้ายขวาเนี่ย ค่อนข้าง balance กันละ นะครับคือใกล้เคียงกันมาก อาจจะเป็นที่หลอดด้วยครับคือหลอด2หลอดตอนแรกที่ผมบอกอะที่เกิดปัญหา FU-50 นะ ไฟมันต่างกัน นะผมผิดสังเกตตั้งแต่ตอนวัดไฟตอนแรกแล้วกับ FU-50 แล้วก็พอเปิดสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ย FU-50 มันดับไปเองข้างหนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลย หาวิธีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดก็ใช้ได้ ครับ แต่ตอนแรกเอา GU-50 มาใส่อะ นึกว่าหลอดมันเสีย คืออันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่ขาหลอดนะครับ ขาหลอดน่ะคือเขาเป็นหลอดน็อตนะครับ New Old Stock เขาเก็บไว้จน ขาหลอดมันเป็นสนิมเขียวเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็ไม่รู้นะครับด้วยความที่แบบเรามือใหม่เนาะเราไม่รู้ เราก็ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรพอได้มาเราก็เสียบโชะเข้าไป <laughs> ปรากฏว่าไส้หลอดไม่ติดครับแล้วก็ อีกข้างนึงติดแต่ว่าเสียงมันไม่ออกครับก็เลย ตอนแรกจะโวยวายคนขายแล้วเฮ้ยคุณเอาของไม่ดีมาขายให้ผมหรือเปล่า พอมานั่งดูนั่งเช็คดูครับอ้าว มันเป็นที่ขาหลอดอ่ะมันเป็นออกไซด์นะครับ ก็เลยได้มานั่งขัดใช้กระดาษทรายใช้น้ำยาล้างคอนแทคนะครับถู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 จนเหลือแต่โลหะอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบเข้าไปใช้ได้ อันนี้เพื่อนๆมือใหม่ที่ซื้อหลอดมาก็ต้องเช็คดูนะครับ เดี๋ยวจะ ตกม้าเหมือนผมนะ อันนี้นะครับจุดแรก เนี่ยที่ผมบอก ก็คือ แก้ไข คาปาตัวแรกของ 5U4 นะครับ ให้เป็น 10 ไมโครตัวนี้ แล้วก็ผมทดลองนะครับด้วยความที่อยากรู้ ตัวนี้คือตัวที่ผมชอบแล้วแหละตัว Orange Drop เนี่ยนะครับตัวคาปาสีส้ม Input เนี่ย 0.1 ในระหว่างนั้นนะครับผมทดลองเนี่ย ให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับ เป็นตัวนี้เป็นคู่นี้แล้วก็สีฟ้านี่ ปรากฏว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ราคาก็ต่างกันนะบางตัวก็แพงบางตัวก็ถูกแต่อันนี้ไม่แพงมากที่ผมให้ดูนะ มันสู้ตัวนี้ไม่ได้ <laughs> คือมิติเวทีความ โปร่งของเสียงแล้วก็มัน ให้ความเป็นธรรมชาตินะครับฟังแล้วมันสบายหูแล้วก็ ถ้าเป็นพวกแนวเสียงกีตาร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างแบบ ถ่ายทอดมาได้ดีแล้วก็ บอกได้เลยว่ามันออกไปในแนวหวานด้วยซ้ำไป อย่างกีตาร์ยุคเก่าๆนะครับที่เป็นเพลงร็อกเก่าๆที่ เมื่อก่อนผมฟังไม่ค่อยได้นะ พอมาเจอแอมหลอดแล้วก็ได้ลองคาปา พวกนี้ลองไปลองมาเนี่ยเราก็รู้สึกชอบ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอันนี้คือสิ่งที่ตำราเขาไม่ได้สอนเราหรอกเพราะว่าเขาถ่ายทอดลงไปไม่ได้นะครับ ก็เลย จะมา แชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง ประวัติเขาน่าสนใจนะครับตัว Orange Drop เนี่ยแต่จริงๆของผมมันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ตรงกับ ที่เขานิยมกันในช่วงนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ซีรีส์เนี่ยถ้ามันเป็นซีรีส์ที่สำหรับงานดนตรีโดยเฉพาะเนี่ยมันจะเป็น716แต่ของผมมันเป็น715นะครับ ถ้าได้716นะครับ มันก็จะ ให้เสียงที่สำหรับงานดนตรีโดยเฉพาะสำหรับเครื่องเสียงหลอดสำหรับเอฟเฟกต์แล้วก็กีตาร์นะครับ มันก็จะให้เสียงที่อิ่ม แล้วก็มีความอุ่นหนาของเสียง แต่โดยรวมๆแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า คือถ้าเป็นซีรีส์716เนี่ย เขาจะผลิตด้วยแบบเป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับ ที่ขารวมถึงขาด้วยแล้วก็อุปกรณ์ข้างในในตัวคาปานะครับ แต่ว่ารู้สึก 715 นี่จะเป็นวัสดุอื่น ที่ถูกลง แต่ผมว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับ ผมว่าโคตรคุ้มอ่ะ คือไม่ต้องคิดมากนะครับ ถ้าอยากจะฟังแบบสบายๆอย่างเงี้ย ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราอยากจะอัปเกรดให้มันมีระดับคือทำแอมรุ่นอื่นนะ อย่างพวก 300B หรือว่า พวก KT88 อะไรเงี้ยที่เรามีงบสูงขึ้น ก็ไปใช้พวก คู่ละ 3,000 อย่างเงี้ย ผมว่าถ้ามีตังค์นะ อย่างนั้นผมว่าน่าจะเห็นแตกต่าง แต่ว่าในตอนนี้ผมชอบตัวนี้มาก ตัวสีส้มนี่นะครับ ผมว่ามันโอเคดี ให้มิติเสียงที่ผมชอบอ่ะ เอาง่ายๆ แล้วก็เรื่องราคานะครับ ไอ้หลอด GU-50 เนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ คู่หนึ่งไม่ถึงพันนะครับ คือเราได้แบบเปิดฟังได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะแบบ จะแอบดับเหมือน FU-50 ไหมเนี่ยครับ ผมว่า โคตรคุ้มนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะอัพ 2 ตัวนี้ 6J8P นะครับ เป็นเบอร์ เป็นหลอดแดงกับ ที่เขาเรียก เบอร์อะไรนะ 6SJ7 นะครับ หลอดแดงแรงฤทธิ์ที่คู่กับ 300B ครับ อันนั้นน่ะแต่ราคามันสูง ราคาสูงกว่า GU-50 อีก คู่หนึ่ง 2-3 พันนะครับ 2,000 กว่าบาท 3,000 นะครับ แต่ก็หายากเหมือนกัน แล้วก็อีกเบอร์ 5693 นี่เป็นเพจดำเป็นหลอดดำ ก็หาอยู่นะครับ อยากลองเหมือนกัน แต่ก็ ทำใจเรื่องราคานิดนึง <laughs> ราคามันสูงกว่าหลอด power นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ เป็นการปิด ท้ายนะครับ ผมก็จะเปิดเพลงจาก YouTube เนี่ยแหละครับ ให้ฟังนะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ใครสนใจอยากจะลอง DIY ดูก็ลองนะครับ ผมว่ามันได้อะไร จากการ DIY เยอะนะครับ แล้วก็มีความรู้มากขึ้น อยากให้เพื่อนๆลองทำดู เป็นรุ่นไหนก็ได้ครับ ที่เราคิดว่าราคามันเหมาะสมกับเรานะครับ แล้วก็ หาข้อมูลเยอะๆครับ เวลาเราจะเล่นอะไร ก็ เล่นไปแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดปัญหาเนี่ยเราก็มามีเพื่อนๆเยอะแยะเลยช่วยนะครับ ในกลุ่มใน Facebook เนี่ยเราก็ไปดูได้นะครับ กลุ่ม DIY มีเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเครื่องเสียง หลายๆคนเขาก็ทำเป็น ชุดคิดทำเป็น PCB อะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วก็ความชอบนะครับ ก็ฝากนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับ ให้กับเพื่อนๆด้วยคลิปนี้ คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาชำแหละ preamp ที่ผมบอกนะครับ จากหลอดถูกๆนะครับ 6J1 ทำมันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมต้องเอามาแบบเอามารื้อทำใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆที่ ติดตาม ชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ